หนูเสียตังค์แล้วนะคะ ดรเข้าใจหนูผิดอีกแล้วอะโอเค เออขอโทษนะคะที่เข้าใจเธอผิด ขอโทษทีโอ้ฉันก็แซวเธอเล่นเป็นอย่างนั้นแหละ เธอจะมานอยอะไรล่ะ เธออย่ามา sensitive ได้ไหมแหมเธอ แค่วันนี้ไม่ได้ดอกกุหลาบแค่นั้นน่ะมันจะมานั่งนอย sensitive อะไรล่ะอีเจ๊เออเธอ แหมผู้ชายเนี่ยนะคะไม่ไรเท่าใบพุทราอีกแป๊บเดียวก็หาใหม่ วันนี้ไม่มีดอกกุหลาบช่อใหญ่เดี๋ยวอีกแป๊บแป๊บเดี๋ยวปีหน้าวาเลนไทน์ปีหน้ามึงก็ลุ้นใหม่อีกทีนึง เข้าใจป่ะแหมมึงจะไปนั่งเศร้าสอยเศร้าสอยหงอยหงอยแดกทำไมล่ะไม่ต้องไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องแย่ ไม่ต้องรู้จัก ไม่ต้องรู้สึกเศร้าแค่คุณพี่พิทวยเนี่ยเขาเนี่ยควงสาวไปเที่ยวนิวยอร์กแค่นั้นแหละแหมมึงเศร้ากันทั้งประเทศ ทำไมอ่ะ แค่คุณพี่พิทวยอ่ะควงสาวไปเที่ยวนิวยอร์กมึงจะเศร้าไปทำไม ยังไงมึงก็ มึงจะเศร้าไปทำไม แค่เขามีแฟนใหม่ และเขาก็ควรจะมีแฟนไหมเขาอายุเท่าไหร่ทะลุไปเกือบจะ50อยู่แล้ว เขาควรจะมีเมียไหมอีนี่มึงจะให้เขากระดกกระดกอยู่อย่างนั้นได้ยังไงกัน ของเขาก็กระดกกระดกอยู่ตรงนั้น มึงจะให้เขาโดดอยู่ตรงนั้น โดยที่เขาไม่ต้องลงอะไรเลยเหรอโอ้ยห่าเขาก็เสา ไม่รู้ว่าเอออายุเท่าไหร่นะ46มึงจะให้เขาเดอยู่อย่างนั้นได้ยังไง มึงจะให้เขาชี้เดอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรล่ะเขาก็ต้องใช้การบ้าง มึงจะไม่ให้เขาได้ใช้การเลยหรือไง แหม อีห่าของมันต้องใช้เนาะแล้วมึงจะมาให้เขาแบบว่าแหมนะเขาก็แห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยวเตี๋ยวขอดไปตั้งนานแล้วเขาก็กระเดอยู่ตั้งนานอีห่าก็พวกมึงเนี่ยไปคาดหวังให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นนายกกำมะลอ เป็นนายกของหนู เป็นนายกในดวงใจ เป็นนายกในอนาคต อนาคตหมด อนาคตใหม่ อนาคตอันไกลแสนไกล มึงก็ไปปั้นปั้นปั้นเขาอยู่นั่น เสร็จแล้วเขาก็เลยไม่ต้องมีเวลาหาเมีย ล่าสุดพอเขาหาเมียได้ มึงก็จะมานั่งแบบน้อยอกน้อยใจ ต้อยตีวิทอะไรอีกอะ ใช่เขาก็ระดับหนุ่มคลีโอคนหนึ่งหล่อสแมนแตนแอนแอนแค่มีหนี้ติดไปแค่400 ล้านแค่นั้นเอง เขาก็หล่ออยู่เขาก็ใช้ชีวิตปกติ แค่มีหนี้ที่ธนาคารไปตามเรียกอีก400 ล้านก็แค่นั้นเองอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะแฟนใหม่เท่าที่เห็นควงกันนะคนนั้นนะหาเงินเก่งมาก <laughs> หาเงินเก่งมาก สมัยก่อนก็ผ่อนบ้านกับแฟนเก่า หาเงินเก่ง หาเงินเก่งไม่เป็นไร สามารถหาเงินใช้หนี้ให้แก่คุณพี่พิทวยได้อยู่แล้ว โอเคนะคะ ตามนั้นแหละ โอเค ตามนั้นแหละ โอเค ครบหรือยังคะหนึ่งกระปุกได้หนึ่งผืนหนึ่งกระปุกได้หนึ่งผืน จัดไป ขอพูดแบบจริงใจไม่ไก่กานะ ด็อกเตอร์เคยเจอ ด็อกเตอร์เคยเจอน้องอ่ะ น้องพิทัวคิโอของพวกมึงอะนะ พิธาเนี่ยน้องด็อกเตอร์เคยเจอ ตอนที่ด็อกเตอร์เป็นสสอยู่ในสภา เจอกันที่สโมสรสภาแล้วก็เจอกัน คือ ระหว่างที่ด็อกเตอร์เดินผ่านอะตอนนั้นเขายังเป็นหัวหน้าพรรคของเขาอยู่ใช่ไหมด็อกเตอร์เดินผ่านเนี่ยกูบอกได้เลยตอนนั้นกูเป็นสส กูเป็นสส5 เดือนไงกูเข้าไปใหม่ๆเลยอะด้วยความเป็นด็อกเตอร์มัลลิกากูก็เดินไปปึ๊บๆเงี้ยกูก็เดินของกูอ่ะอัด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 ของกูเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเป็นหัวแถวบวกกับอีกลูกแถวประมาณ 7-8 คนมึงเชื่อไหมเวลากูเดินผ่านเนี่ย พิธาแม่งยืนตรงเหมือนเคารพธงชาติเลย <laughs> แล้วก็ยกมือไหว้สวัสดีเหมือนกูเป็นครูสวัยใจร้ายอ่ะ เวลากูเดินผ่านพิธากับขบวนของมันอะพิธากับขบวนของเขา สวัสดีครับพี่มึงเหมือนยืนตรงเคารพธงชาติเหมือนยืนตรงเหมือนเข้าแถวเบตะเบะแม่งเหมือนผู้กองหมู่จ่าแม่งสารวัตรจ่าดาบแม่งเดินแบบ ยืนตรงเคารพสวัสดีครับพี่ มันเขาก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งอ่ะจริงๆถ้าใครจะชอบเขารักเขาสำหรับพิธานะฉันบอกเลยเลยว่าจริงๆเขาเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งนะ กูก็เริ่ม <laughs> ถ้าพวกมึงจะไปหลงเสน่ห์เขานะกูบอกว่ากูไม่แปลกใจเพราะเขาเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่คือถ้าไม่นับความคิดของเขาอะนะ <laughs> ถ้าไม่นับเกี่ยวกับความคิดของเขาอะนะถ้ารูปลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาเป็นหนุ่มครีโอแล้วเขาก็เป็นคนดูดีแล้วก็น่ารักคนหนึ่งเป็นคนที่มีมารยาทเป็นคน soft เป็นคนดูดีเป็นคนที่แบบน่ารักคนหนึ่งอะเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเป็นหนุ่มที่ถ้าเกิดใคร ได้รักแล้วก็ได้เป็นแฟนเนี่ยนะคะก็อาจจะดีแต่ว่าเขาแค่มี คือไอ้เรื่องประวัติตบมงตบเมียเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องเก่าแล้วนะคะเป็นเรื่องเก่าซึ่งเราจะไม่เอามานับ เราจะไม่เอามานับทุกอย่างมันสามารถที่จะเป็นอดีตได้นะคะเราจะไม่นับ ประวัติที่มีคนไปนินทาเขาเนี่ยดิฉันคิดว่าเราไม่ควรจะเลิกนินทาเรา คือแบบคือ <laughs> ประวัติประเภทแย่งลูกกันขึ้นส่งขึ้นศาลกับเมียเก่าอันนี้เราจะไม่นับเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะมีประสบการณ์ที่มันแตกต่างกันไปนะคะประสบการณ์แตกต่างกันไปนะคะอย่างไรก็ตามนะคะค่ะ อย่างไรก็ตามซึ่งปัจจุบันเขามีวุฒิภาวะมากเขาอายุ46แล้วหลังจากที่ ไม่ได้เป็นนายกตอนอายุ41คือ เป็นนายกรถแห่ คือน้องเขาเป็นนายกรถแห่ตอนอายุ41นายกรถแห่มายังไงกูเป็นคนตั้ง เกือบจะดีแล้ว พี่ตาพี่ขอโทษนะเกือบจะดีแล้วเชียวกูพูดดีกับมึงไม่ได้เลยว่ะเกือบจะดีแล้วเดี๋ยวกูพูดดีๆก็ได้อะเดี๋ยวกูพูดดีๆนะเดี๋ยวกูพูดดีๆนะพี่ตานะ ขอโทษนะคะท่านชายกำมะลอกล้วย เดี๋ยวก็ขอท่านชาย ท่านชาย ท่านชาย ท่านชายพัตตะบองเพชร พี่พยายามจะพูดดีแล้วแต่ว่าบางทีพี่ก็อดตลกไม่ได้พี่เป็นคนตลกอะโอเคนะคะ คือจริงๆแล้วน้องเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นหนุ่มคีโอเขาเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งแล้วประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยนะคะคือเราอย่าไปนับเราอย่าไปเก็บแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆสิ่งเก่าๆของเขานะคะถึงแม้เขาจะเคยบอกว่า ต่อให้เราจะไปรบกับใคร ใครก็จะมารบกับเรา เราก็รบไม่ชนะเขา ทำไมนี่ เขาไม่ใช้เรือดำน้ำกันแล้ว เขาใช้ เรือประมงไปรบกัน <laughs> คือทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะเราจะไม่พูดแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นอดีตนะคะสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีรถแห่ <laughs> นายกเฮ้ยฟันกูเป็นอะไรวะ ฟัน นายกรถแห่สวัสดีค่ะท่านนายกรถแห่พี่ขอแสดงความยินดีกับท่านนายกรถแห่ ที่มีแฟนใหม่ที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูจิ้มลิ้มฉันรู้นะตอนที่ไปสัมภาษณ์กันน่ะมึงตอดกันไปตอดกันมาตอนนั้นแหละตอนที่ไปนั่งรถอ่ะ รายการอะไรนะที่ไปนั่งรถแล้วก็ตอดกันไปตอดกันมาแล้วมึงก็แลกไลน์กันแล้วมึงก็แลกสระไอ้แล้วก็มึงแลกกันมึงแลกกันเสร็จมึงก็ตะลับแต๊บไปตะลับแต๊บมามึงก็จีบกันสัก มีหน้าล่ะถึงเลิกกับผัวเก่าอ่ะ มีหน้าละมึงเลิกง่ายเลิกได้กูก็ว่าอยู่ทำไมมึงเลิกง่ายเลิกได้วะอ๋ออุตส่าห์ผ่อนบ้านผ่อนรถก็ด้วยกันอ๋อเลิกไปอ๋อ มีหน้าล่ะมึงมีเป้าหมายนี่เองไปกูสงสารอีต้นผักชีจริงๆเลยแล้วอีต้นผักชีกูเนี่ยเข้าคิวตั้งแต่แม่สายคิวยาวแม่งไปถึงปัตตานีอีต้นผักชีกูอยู่สุไหงโกลกแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวมันวะอีต้นผักชีกูยืนรออยู่นะเนี่ย สงสารแต่ต้นผักชี อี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  อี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  สงสารต้นผักชี เข้าคิวตั้งแต่แม่สายแม่งคิวยาวไปถึงสุไหงโกลกอีต้นผักชีอยู่แถวแถว คิวรถตู้หาดใหญ่แม่งไม่ถึงคิวมันสักที <laughs> พิธาคิโอมีแฟนแล้ว เอามีคนบอกว่าไม่รู้จักอีต้นผักชี ก็แซวมึงเล็กๆน้อยๆแหละคืออย่าไปเครียดมากชีวิตมันเครียดเยอะแล้วแล้วการมุ้งการเมืองอ่ะการมุ้งการม้างของมึงอะมันก็เครียดเยอะแล้วมึงไม่ต้องเครียดหรอกอีกแป๊บนึงเดี๋ยวมึงมีเรื่องที่เครียดมากกว่า เรื่องอะไรเครียดกว่าคะดร.มัลลิกาอีกเดือน2เดือนได้ข่าวว่า ตุลาการศาลเขาก็จะต้องพิจารณาคดี44คนของมึงอ่ะ <laughs> ไม่รู้ใครจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> ใครจะได้ไปต่อหรือใครจะได้พอแค่นี้ <laughs> กูบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับกฎหมาย112มึงจะไปล้มรัฐธรรมนูญกูได้อย่างไรกันน่ะก็ในเมื่อรัฐธรรมนูญมึงยังไม่ได้ฉีกถ้ามึงอยากใจง่ายๆอยากจะฉีกรัฐธรรมนูญง่ายนิดเดียวมึงไปให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกปฏิสังขรณ์สิ ถ้าเกิดท่านผู้บัญชาการทหารบกปฏิสังขรณ์เมื่อไหร่ง่ายนิดเดียวนั่นแหละมึงอ่ะได้ล้มได้ฉีกรัฐธรรมนูญแน่นอนโดยที่มึงไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องประชามติไม่ต้องเสียงบประมาณให้ท่านผู้บัญชาการทหารบก แบบมาอย่างเดียวเลยเข้าใจป่ะ ปล่อยท่านผู้บัญชาการทหารบกคนเดียวรัฐธรรมนูญก็โดนฉีกเรียบร้อยแล้วมึงจะไปยากยุ่งยากใช้เงินงบประมาณ 20,000 30,000 ล้านทำไมล่ะถ้ามึงอยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวจริงๆ <laughs> เป็นเพลงที่คุณพี่เป็นเพลงที่พี่ทาคีอวยเห็นโบแดงแสลงในใจแสลงใจตลอดเลยแต่ละคน อีพวกหน้ายาวหน้าสั้นแสลงใจตลอดเพราะเพลงนี้ออกมาแสลงใจตลอด โอเคนะคะทุกๆคนตามนั้นนะคะค่ะตอนนี้มีคนนั่งร้องไห้เสียใจอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีคนนั่งร้องไห้เสียใจอยู่เสียใจเรื่องอะไร เสียใจเรื่อง คุณชายพัตบองเพชร คุณชายพัตบองเพชรเปิดตัวแฟน <laughs> อีต้นผักชี นั่งร้องไห้ เสียใจคิวไม่ถึง <laughs> อีสงสารแต่แม่ปาบู อู อู <laughs> แล้วฟันกูเป็นอะไรวะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะกูขอกินน้ำก่อนแม่ง มึงคิดว่าการที่เขาควงกันไปเที่ยวถึงนิวยอร์กมึงคิดว่ายังไง มึงคิดว่ายังไงอะ จะไปเหลือเหรอ <laughs> จะไปเหลือเหรอ <laughs> ไม่เหลือหรอก เขาควงกันไปเที่ยวดีดอกมึงไม่ต้องรอต่อคิวไม่เหลือถึงมึงหรอก <laughs> โอ้ยกูสงสาร <laughs> สงสารอีต้นผักชีโอ้ยรอคิวตั้งรอคิวยืนเสลอยืนตะเหลอยืนเสลอสลาตั้งแต่แม่สายยันเชียงใหม่คิวยาวไปถึงหางเบ้าที่เจอสุไหงโกลกปัตตานีอีนี่คิวกำลังมาถึงตรงใกล้จะถึงคิวอีนี่แล้วปรากฏอีนี่แม่งอยู่อู่รถแถวแถวจังหวัดอะไรนะแถวอำเภอขนอมจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชแม่งไม่ถึงคิวมันสักทีโอ้ปรากฏว่า <laughs> น้องก้อยต้อยตีวิตฟาดไปซะละ นอนฟังเครื่องไฟ <laughs> ต้องนอนฟังเครื่องไฟละโอเคนะ
Now, I'd like all of you to, for the first time as a CEO.
มึง <laughs> มึงต้องนอนฟังเครื่องไฟแล้วงานนี้
โหหิวโหฟังเสียงคนโหไกลๆจากเครื่องไฟของคนบ้านใต้แฟนกัน เจ้าสาวคือเพื่อนเราเนาะเจ้าบ่าวรูปหล่อนั้นเคยเป็นแฟนฉัน คนผูกแย่งแฟนเอาไปนอนฟังเครื่องไฟหัวใจมันสั่นเสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวดังลั่น แล้วแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอวบอัน แล้วให้ทั้งสองหอมกันเขาจูบกันแน่แล้วเขาหอมกันแน่แล้ว จูบกันเข้าเอาสิเอาจูบกันเข้า สุขกันเข้าเอาสิเอาสุขให้พอ เจ้าสาวคงเอียงแก้มนวลเจ้าบ่าวคงหวนหอมแก้มสินอ คนสุขคือคู่บ่าวสาว คนเศร้าคือเรานอนหนาวใจฝ่อ เสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ แล้วแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกหนอ แล้วให้ทั้งสองกอดคอ เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่แล้ว คนสุขคือคู่บ่าวสาว คนเศร้าคือเรานอนหนาวใจฝ่อ เสียงแขกมากล่าวเชิญเจ้าบ่าวอยู่ต่อ แล้วแขกคนเก่าเชิญเจ้าสาวอีกหนอ แล้วให้ทั้งสองกอดคอ เขากอดกันแน่แล้ว เขากอดกันแน่แล้ว
ค่ะ ทั้งหมดเป็นบทเพลงของแม่ผึ้งต้องขอขอบพระคุณแม่ผึ้งด้วยนะคะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เปิด ขออนุญาตเปิดนะคะ ขออนุญาตเปิดเลย ขออนุญาตเปิด ขออนุญาตเปิด โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ นอนฟังเครื่องไฟนะคะ ทั้งหมดจบการแสดงค่ะ ทั้งหมดเป็นการแสดงนะคะ ถ้าใครถือสาดิฉันจะฟ้องค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะสำหรับ Sleeping Mask นะคะ วันนี้เราจัดราคาพิเศษก็คือราคา 790 ซึ่งถามว่าพิเศษตรงไหนไม่ เป็นราคาที่ไม่ได้ flash sale คือเป็นราคาที่ไม่ได้ลดอะนะคะ <laughs> คือกูทำลดไม่ทัน <laughs> กูขายไปเลย 790 นะคะ กระปุกใหญ่นะคะ 50 กรัม ซึ่งใช้ได้นานมากนะคะ 1 เดือนเป็นต้นไปนะคะ แต่ขณะเดียวกันมันก็มาร์กนะคะ แล้วผิวมันจะละเอียด แล้วรูขุมขนทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ย รูขุมขนจะกระชับแล้วก็เล็กลง สิ่งที่ได้เห็นผลชัดที่สุดก็คือใช้ครั้งแรกก็คือเห็นผลครั้งแรก นั่นก็คือว่าแก้มจะนุ่มภายในครั้งแรกที่คุณใช้ หลังจากนั้นคุณใช้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เห็นได้ชัดภายในครึ่งกระปุกก็คือผ่านไปครึ่งกระปุก รูขุมขนคนจะเล็กลง ส่วนรูอื่นอาจจะโบแต่ว่ารูขุมขนเนี่ยมันจะเล็กนะคะรูอื่นไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดิฉันนะคะรูอื่นที่อาจจะใช้มาแล้วหรืออะไรก็ตามแต่หรือใช้มานานแล้วหรืออะไรมันจะสึกหรอขนาดไหนดิฉันไม่เกี่ยวเลยนะคะดิฉันไม่เกี่ยวคือแต่ว่ารูที่ดิฉันการันตีได้คือรูขุมขนนะคะรูขุมขนบนใบหน้าเมื่อคุณใช้ตัวนี้นะคะมันจะเล็กลงแต่ว่ารูอย่างอื่นที่ใช้การมาแล้วแล้วแม้ว่าเราจะมีแฟนใหม่อันนั้นไม่เกี่ยวกับดิฉันนะคะอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดิฉันเลยอันนั้นเป็นเรื่องต้องรีแพร์ <laughs> พอดีกูเป็นคนปากหมา แต่ว่าหน้าตาดี <laughs> กูอาจจะพูดจาไม่ดีกับพวกมึงแต่ว่ากูเป็นคนปากหมาแต่กูหน้าตาดีนะ เฮ้ยกูก็เหนื่อยจริงๆกับชีวิตกูนะแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณซื้อหนึ่งกระปุกฉันจะอภินันทนาการนะคะผ้ายันสมเด็จธงชัยให้หนึ่งผืนเพราะกูมีอยู่เยอะเลย <laughs> เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปหนึ่งกระปุกให้ผ้ายันหนึ่งผืนอภินันทนาการ <laughs> อีเจ๊ทำเป็นแหมดัดจริตดัดจริตอ่อนโยนแต่โลก ด็อกเตอร์เขาก็อย่างนั้นอย่างนี้ก็เพิ่งจะคบกัน อีหอยหลอด มึงอีหอยหลอด ถ้ามึงกับมึงเป็นแฟนกันถ้ามึงเป็นแฟนกับถ้ามึงกับมึงถ้ามึงกับมึงเป็นแฟนกันแล้วมึงไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันมึงคิดว่าจะรอดเหรอ แหมนิวยอร์กก็หนาวซะด้วยสิหิมะก็ตกพายุหิมะก็มามึงคิดว่าจะนอนคนเดียวเหรอไม่ <laughs> บ้ามึงก็สึงตึงถ้ามึงนอนคนเดียวก็มึงก็โง่แล้วบ้าใครเขานอนคนเดียวเวลาไปต่างประเทศไว้ นอนฟังเครื่องไฟสิคะนะคะต้นผักชี ต้นผักชีต้องนอนฟังเครื่องไฟค่ะ โอ้ยอีเพอร์เจอร์อีพวก baby boom จินตนาการวัยรุ่นสมัยนี้ไม่เหมือนกับตอนมึงสมัยก่อนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องขีดเส้นเวลามีผู้ชายเข้าบ้านนะคะจะต้องผ่านด่านนั่นด่านนี่นะคะเข้าประตูบ้านก็ไม่ได้เข้าประตูหลังก็ไม่ได้ประตูหน้าก็ไม่ได้นะคะถ้าเกิดมีเพื่อนจะไปนอนที่บ้านนะคะจะต้องเป็นเพื่อนผู้หญิงและก็กระเทยก็ไม่ได้คือมันมึงเป็นวัยรุ่นสมัยวัยมึงเป็นอีเจ baby boom อีเจ Gen X Gen Y Gen Z เอ้ยไม่ใช่อีเจ Gen X Gen baby boom Gen Y Gen X Gen baby boom ไม่ใช่วัยรุ่นสมัยคุณนะคะวัยรุ่นสมัยนี้ค่ะ มึงไม่รู้หรอกค่ะนโยบายพรรคเขาอะฟรีเสรีอะ นโยบายขายฝีอย่างเสรีค่ะนโยบายพรรคเขาคือ มีอาชีพขายฝีอย่างเสรีค่ะ รุ่นมึงเอาหมอนกั้น แต่รุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาฝีเสรีค่ะ เออ อีหอย มึงจะไปทันเขาได้ยังไงกันล่ะ เขาใช้กันตั้งแต่อายุ18แล้วสมัยเนี้ย รุ่นมึงเบบี้บูมเนี่ย อายุ40ยังขมิบอยู่เลยโอ้ยหอยหลอด รุ่นนี้เขาใช้ฝีกันตั้งแต่อายุ18แล้ว โอ้โหฝี 5G <laughs> ใครจะเหมือนฝีแบบรุ่นโกดักอย่างมึงล่ะ ฝีรุ่นโกดัก <laughs> ฝีรุ่นโกดัก อย่าขมิบอยู่นั่นแหละ <laughs> อายุ48ยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> โอเค มึงมีใครซื้อกูไหมเนี่ย ที่กูพูดไปทั้งหมดเนี่ย ไม่มีใครซื้ออะไรกูแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกูขออนุญาตปิดก่อน ฝีรุ่นโกดัก ฝีรุ่นฟูจิอะจะถึง100ยัง 5 4 3 2 1อะเหลืออีก 5 กระปุกจัดไปค่ะ 3 2 1 8 จัดไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครที่ได้ Sleeping Mask ของดร.มัลลิกาไปนะคะ จัดไปที่รา